หมดยุคที่เราต้องทำนาในปริมาณมากได้ผลผลิตน้อย คอยดูการเจริญเติบโตของนาข้าวที่นี่ ตอนนี้ครบระยะเวลาหลังจากที่เราปักดำนาข้าวญี่ปุ่นเป็นเวลา แปด วัน ต่อจากนี้ผมก็จะระบายน้ำทิ้งให้หมดครับ เพราะว่าเราจะทำการเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ให้ข้าวต้นแข็งแรงเจริญเติบโตได้ดี แตกกอได้เร็ว เพราะว่าข้าวนะครับไม่ได้ไม่ใช่พืชน้ำไม่ใช่บัวนะครับ ไม่ต้องการแช่น้ำตลอดเวลา ต้องแห้งบ้างเปียกบ้างแห้งบ้างเปียกบ้าง เพื่อให้ข้าวมีระยะเวลาการเจริญเติบโตแตกกอครับผม เราจะพาไปดูข้าวที่แช่น้ำตลอดและข้าวที่เปียกสลับแห้งแกล้งข้าวว่าอันไหนเจริญเติบโตได้ดีกว่ากันครับ นี่ก็คือจุดที่ข้าวแช่น้ำตลอดหลังจากที่เราปักดำจะสังเกตได้ว่าต้นจะไม่อวบใหญ่ มีแต่ความสูงขึ้นมาลำต้นจะเล็ก และในจุดนี้ในจุดที่น้ำตื้นกว่ากันจะสังเกตได้ว่าข้าวเจริญเติบโตงอกงามได้ดี มีระยะการตั้งต้น มีระยะการแตกกอ เพราะฉะนั้นเราต้องทำการเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ให้ข้าวมีลำต้นที่แข็งแรงมีระยะการตั้งต้น หลายท่านก็คงเข้าใจผิดว่าข้าวเป็นพืชที่ชอบน้ำแต่จริงๆแล้วข้าวไม่ใช่พืชน้ำไม่ใช่บัวไม่จำเป็นต้องแช่น้ำตลอดเวลา สังเกตได้ง่ายๆข้าวที่อยู่ในพื้นที่น้ำขังลำต้นจะดำรากไม่แตกดี ไม่แตกกอแล้วเกิดโรคได้ง่าย วิธีแก้ไขให้เราทำการระบายน้ำออกเปียกสลับแห้งแกล้งข้าว ให้ข้าวแตกกอใหญ่ลำต้นแข็งแรงแตกกอได้ดี ถึงเราระบายน้ำออกจากนาข้าวหมดฝนไม่ตกหนึ่งเดือนข้าวก็ไม่ตายครับเพราะว่าข้าวของเราติดแล้ว หมดยุคที่เราต้องทำนาในปริมาณมากได้ผลผลิตน้อย คอยดูการเจริญเติบโตของนาข้าวที่นี่ ท่านจะลดค่าปุ๋ยค่าแรงงานและเงินในกระเป๋าของท่าน ทำแบบเดิมได้แบบเดิมทำสิ่งใหม่ได้แบบใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่องไร่ดวงดาวเอาไว้ครับ